หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามีปืนฉีดน้ำแบบใหม่ เป็นปืนฉีดน้ำจากขวดรีไซเคิลนี่ทุกคนหุ้ยน้ำมันพุ่งขึ้นมาแบบนี้เลยโอ้โหโอ้ยโอ้โห น้ำพุ่งแรงมากพอแล้วพอแล้วทุกคนพอก่อนนี่
หนูยังไม่มีเลยอ่ะ
ถ้าเรามีแบบนี้เราจะได้หายร้อนไงทุกคนใช่ไหมอย่าเพิ่งฉีดใส่กันเรามาดูก่อนว่าใครมีปืนมั่ง
หนูยังไม่มีเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฟอร์มให้บอสทีหนึ่งให้บอสลองบีบสิ บอสลองบีบ โอ้โหโอ้โห อ่ะพอ ต่อไปพี่เบสให้น้องไบร์ทลองบีบสิพี่เบสให้น้องไบร์ทลองบีบสิ
ได้อ่ะพี่เบส
พี่เบส ไหนลองบีบสิไบร์ทบีบออกไหมเราต้องก้มหัวหน่อย
อย่าเดี๋ยวหนูเล่าหัวคมเลย
ก้มอีกบีบบีบ
เอามาดิ
โอ้ อ่ะเด็กๆมานี่มานี่เราจะเล่นให้สนุกกว่านี้เพราะแบงค์มีวิธีเราจะเล่นให้สนุกกว่านี้เขาเรียกว่าเกมสาวน้อยตกน้ำไหมเคยเล่นสาวน้อยตกน้ำกันไหม
ลุงแบงค์หนูอยู่คนแรก
นี่ครับทุกคนอันนี้เป็นเกมสาวน้อยตกน้ำ
ลุงแบงค์หนูอยู่คนแรกอะ
หนูจะเล่นคนหนึ่งเลยเหรอได้
หนูคนสอง
ได้
ผมก็ถาม
เดี๋ยว เราใส่หน้ากากให้ข้าวปั้นมา โอ้ เราจะใส่เข้าไปในหัวได้ไงเนี่ย
ใส่น้ำ
หุย
โอ้
มันเป็นสาวน้อยตกน้ำแบบใหม่ใส่น้ำลงไป
เย้ข้าวปั้นเปลี่ยนหัวแล้วเปลี่ยนหัว้แล้ว
โอ ใส่น้ำลงไปแล้ว
ข้าวปั้นหัวเหม็น
ข้าวปั้นเอามือออกไม่ต้องปิดจมูก โอ้เราช่วยกันใส่เลยอ่ะพอ
ใส่ให้เต็มเหรอ
ก่อนข้าวปั้นยืนเฉยๆนะ
พ่อหนูไม่เล่นได้ไหม
<laughs> ทุกคนบายเบรกข้าวปั้นอย่าทุกคนยืนเฉยๆข้าวปั้นยืนเฉยๆโอเคแล้วตอนนี้นะครับ ข้าวปั้นตื่นเต้นไหมครับไม่เป็นไรมันจะสนุกมากๆเราจะได้คลายร้อนด้วยกติกาก็คือเราจะปาให้โดนตรงนี้นะแล้วน้ำมันจะโดนข้าวปั้นอ่ะบิงลองสิ โอ้โหไม่โดนโอ้โหไม่เป็นไร
วัดโดน
อ่ะ1 2 3โอ้ไม่โดนข้าวปั้นเอามือออก
เขาต้องเงยหน้า
โอเคเดี๋ยวเรามาลองเด็กโตดูมั่ง
ไม่ได้หรอก
โอ้ยมือข้าวปั้นไปโดน ข้าวปั้นมันลาดใส่หน้า
เดี๋ยวดีเด
มือก็ปั้นพวกเลยอ่ะ
ข้าวปั้นเย็นสบายไหม
เว้ยเลย
ยังไม่มีใครปาโดนนะแต่ว่ามือข้าวปั้นไปโดนเอง
ขออีกขออีกลุงแบงค์ขออีก
สนุกเหรอ
หนูขอคนสอง
เหี้ย
หนูขอคนสาม
โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนพี่เบสใส่ไปแล้ว
หนูคนสอง
พี่เบสใส่ไปแล้ว
เอาอย่า
พอ พี่เบสอยู่เฉยเอามือออกเอามือออกโอเคพี่เบสพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
กลัวไหมครับเนี่ย
ไม่อะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดู
โตแล้ว
เด็กๆเดี๋ยวพี่โฟมจะปาคนที่หนึ่งนะ
โยนมั่งอ่ะ
ข้าวปั้นมายืนข้างหน้าเลยครับให้ข้าวปั้นปาคนหนึ่งโอเคข้าวปั้นเริ่ม
หนูอยากโยน
อุ้ยมันโดนนะแต่ว่ามันไม่คว่ำอ่ะ
เมื่อกี้
โอเคข้าวปั้นเมื่อกี้ข้าวปั้นปาโดนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าใครปาโดนอ่ะพ่อแบงค์อนุญาตให้เอามือแตะอันนี้อ่ะค่อยๆแตะเลยครับ แตะแตะแตะ
อยากเล่นอีกอ่ะอยากเล่นอีกอ่ะ
ต่อไปเปลี่ยนคนมั่งเปลี่ยนคนมั่งใครจะเป็นคนยืน หนูบิงเหรอมาหนูบิงหนูบิงพร้อมไหมมา หนูบิงใส่หนูบิงใส่เรามีกรรมการมาด้วยคนอื่นมาอยู่ข้างหลังครับคนอื่นมาอยู่ข้างหลังโอเคครับทุกคนต่อไปเป็นตาน้องบิงนะครับเดี๋ยวกรรมการจะเติมน้ำให้เต็มเลยพอแล้วครับพอแล้วครับ
ต้องระวังนะ
โอ้โห กติกาของเรานะครับเราจะให้ลูกบอลให้กับพี่โฟมหนึ่งลูกถ้าพี่โฟมปาโดนอ่ะเราสามารถใช้มือได้โอเคไหมครับ
แก้ให้หน่อย
อ่ะน้องบิงตื่นเต้นไหมครับอ่ะพี่โฟมครับพี่โฟมปาเลยครับ อุ้ยพี่โฟมปาโดนออกมาก่อนครับพี่โฟมปาโดน
เอามือแตะได้
เตรียมเอามือแตะเลยนะอ่ะคนต่อไปดูซิจะปาโดนไหม ไม่โดนไบร์ทจะปาโดนไหม
วางไว้ไป
ไม่โดนบอสจะปาโดนไหมครับ ไม่โดนพี่โฟมเป็นผู้ชนะพี่โฟมจะใช้มือแตะได้เลยครับพี่โฟม
แล้วต่อไปขอเล่นบ้าง
<laughs> บิ
แค่นี้เดียว
ง ใช่โดนนิดเดียวเย็นสบายไหมบิง
เล่นอ่ะอยากเล่นอีกอ่ะ
โอ้กรรมการเราเติมน้ำแล้วครับ โอ้เราเติมให้เยอะสุดเลยนะครับข้าวปั้นปลาเลยครับ โอ้ยเฮ้ยข้าวปั้นปลาเก่งอ่ะข้าวปั้นแบบไม่ต้องใช้มือเลยอ่ะข้าวปั้นปลาแล้วน้ำมันแตก <laughs> โฟมเย็นสบายไหมครับเย็นสบาย โอเคโอเคใคร
เอาเล่น
อยากเล่นอีกครับ
อยากเล่นอยากเปียก
ใครอยากเล่นอีกข้าวปั้นเล่นไปแล้ว
เดียว อยากเปียกอีก
ข้าวปั้นเล่นไปแล้วต้องรอทีหลังเดี๋ยวให้น้องบอสก่อนบอสใจสู้ไหมครับบอสตื่นเต้นไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาเติมน้ำก่อนครับตานี้นะครับเราจะไม่ให้ใช้มือแล้วนะเราจะให้ปลา
อย่างเดียว
อย่างเดียวใช่
เขาบ้าน
เพราะว่าข้าวปั้นปลาเก่งมากเมื่อกี้ข้าวปั้นปลาแตกเลยอะน้องบิงปลาคนที่หนึ่งครับ หุยน้องบิงปลาโดนน้องบิงเก่งมากมายืนตรงนี้บิงมายืนตรงนี้พี่เบสถอยไปหน่อยพี่เบสตัวโตต้องถอยไปหน่อยเริ่มเลยครับเบส อุ้ยไม่โดนกาฟิลเข้าไปอีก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 โอเค โอ้ย โอ้ยกาฟิลปาโดนแว่นเลยเอาใหม่กาฟิลเริ่มใหม่
แว่นเกือบแตก
ใช่ โอ้โหไม่โดนมา
โอ้ย ผ่านหัวไปเลยอ่ะ
โฟม อุ้ยปาโดนนะแต่ว่ามันไม่แตกน้องไบร์ทพร้อมไหมครับ
ครับ
น้องไบร์ท 1 2 3
ว่ามือหลบ
โอ้โหไม่แตกครับไม่แตกตาข้าวปั้นครับข้าวปั้น อุ้ยไม่แตก ต่อไปตาพี่เบสครับพี่เบส
โอ้โหใช้มือจับได้ไหมอ่ะ
อุ้ยไม่แตก
น้องแม่ใช้มือจับได้ไหมอ่ะ
กาฟิลกาฟิลโอ้ยโอ้ยมันร่วงเองอะมัน อุ้ย
อยากเล่นอีกอ่ะ
อุ้ยมันร่วงเองอะบอสเย็นสบายไหม
หนูอยาก ไปอีก
ตอนนี้เหลือพี่กาฟิลนะครับกับน้องไบร์ทยังไม่เปียกน้องไบร์ทเอาไหมหรือว่าให้พี่กาฟิลเปียกคนเดียว อ่ะงั้นพี่กาฟิล
พี่ไว้ดูผมบอสดิพี่เบสเปียกยังอ่ะบอส
พี่เบสเติมน้ำให้หน่อยครับกรรมการ
เยอะ
เติมน้ำให้เต็มเลยครับ
ๆเยอะๆเยอะๆพอแล้ว เขาเติมให้หนูประมาณนี้เหรอ
โอเคโหเต็มแน่นเลยอะโอเคครับทุกคนต่อไปนะครับเป็นตาพี่กาฟิลมั่งพี่กาฟิลพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ่ะเริ่มเลย อุ้ยไม่โดน
ต่อไป มันไม่พัง
อุ้ยโดนแต่ไม่แตก
มันไม่พัง
อุ้ยไม่โดน โอ้ยข้าวปั้นเก่งมากโอ้พี่กาฟิลเย็นสบายไหม
อยากเล่นอีกอ่ะ
ใครอยากเล่น
หนู
ใครอยากเล่นไปยังจบกัน
ว้าวมายาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
น้องบิงเล่น
โอ้ยอยากเล่นอีกอ่ะ
น้องบิงได้เล่น
น้องบิงเลยก็หนูล่ะ
ใช่น้องบิงแล้วครับบ้าน
ก็หนู อยากเอาอีกทำไมอ่ะไปอ่ะก็คนหนึ่ง
คนสาม
โอ
บ้า
จับดีๆจับดีๆ
้ จับดีๆจับดีๆโอเคนั่นแหละนั่นแหละ
หนูบ้าบ้าง
จับไว้แบบนั้น
ไหนวะฮะ
มา
แต่ก่อนทำไม
ใครจะเป็นคน
เฮ้ยรังแก
ตีหลัง
ปาครับ
เด็กเหรอรังแกเด็กเหรอ
ทำไมก็ปั้น
เริ่มเลยครับ
ข้อหารังแกเด็กข้อหารังแกเด็ก
โอ้ไม่แตกไม่แตก คนต่อไปคนต่อไป
พี่เพื่อนจีใส่ตาหนู
โอ้ไม่แตกไม่แตก
บอสถอย
โอ้เก่งมากเก่ง โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ววิ่งโดนแล้ว โอ้เก่งมากเก่งมาก
อยากเล่นน้ำเลยค่ะ
สนุกเลยเหรอ สนุกไหมครับทุกคน สนุกไหมบอสบอสสนุกไหมสนุก
สนุก พ่อหนูก็เปียก
อันนี้ เปียกไหมทุกคนเปียกกัน
ใช่
โอเคแต่ว่าเวลาเล่นน่ะเราต้องใส่อันนี้ด้วยนะเพื่อป้องกันไม่ให้โดนลูกตา โอเคเด็กๆงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย